อ่ะโอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาแจกแนวทางหวยรัฐบาลเนาะตั้งแต่ต้นปีนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมพิกัด 3 ตัวนะคะเนาะก็ อันนี้เนี่ยสถิติตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะ อ่ะโอเคนะ อันนี้เป็นโปรแกรมพิกัด 3 ตัวเนาะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือกรอกสถิติตรงนี้นะคะ ในตารางตรงนี้นะคะ สถิติ นะคะ โปรแกรมของแอดมินเนี่ยสามารถปรับสูตรได้นะคะ มี 6 สูตรก็จริงนะคะ อันนี้ 6 สูตรนะ แล้วก็สามารถปรับสูตรได้ทั้งหมด 10 สูตรนะคะ ปรับได้อีก 10 สูตร ก็พยายามปรับหาสูตรที่เดินดีที่สุดนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยแอดมินกรอกสถิตินะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 มกราเนาะ68 นะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็สูตรที่แอดมินใช้เนี่ยจะเป็นสูตรที่ 4 นะคะ ที่จะ แจกเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าสถิติแอดมิน test ดูละว่าเดินดีนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดู detail ข้างในเนาะ 6 สูตรเนี่ยนะคะ จะมีสูตรที่ 1 นะคะ เดินดีนะคะ อยู่ที่ 95% เห็นไหม 95% ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูนะคะ สถิติภายในนะคะ <coughs> อ่ะ นี่แอดมินจะใช้สูตรนี้นะคะ อัตราการชนะอยู่ที่ 95% นะคะ อันนี้เป็นพิกัดเนาะ พิกัดนะคะ เอาไว้ใช้เล่นรูด 19 ประตูนะคะ สังเกตนะชอบมาเด้งนะคะ สถิติเนี่ยหลุดแค่ 1 งวดนะคะ ก็คืองวดนี้นะคะ หลุดแค่ 1 งวดนะคะ อ่ะ ที่เหลือเข้าหมดเลยนะคะ อย่างงวดสถิติล่าสุดนะคะ เนี่ยสถิติที่ผ่านมานะคะ น้องก็เข้านะคะ อ่ะ นะ 37 นะคะ 7 เข้านี่ นะคะ เนาะ แล้วก็ 87 นะคะ 7 เข้าตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้แนวทางนะคะ สถิติเนี่ยเวลาคุณดูเนี่ย นะ เวลาคุณจะเล่นนะคะ ให้คุณดูว่าคุณกรอกตรงไหน อันนี้เรากรอกถึงตรงนี้เนาะ เราจะใช้สูตรที่ 1 นะคะ ในการแจกแนวทางนะคะ คุณก็ดูสูตรที่ 1 นะคะ เราก็มาดูตรงนี้ แปลว่าเลขที่เราจะได้นะคะ ก็คือเลขอะไร 4 5 6 นะคะ เอาไปรูด 19 ประตู นะ นะคะ แอดมินคิดว่าเลข4งวดนี้มาแหละนะคะแอดมินยังไงก็คิดว่าน่าจะมานะคะเพราะว่า แอดมินชอบ14นะคะงวดนี้นะคะชอบ14นะคิดว่ามีโอกาสมาแน่ๆนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือแนวทางหวยรัฐบาลนะมันไม่รู้จะอธิบายอะไรนะคะโปรแกรมมันใช้ง่ายนะคะก็สามารถใช้ได้กับทุกหวยนะคะวันที่ 1/12/68 นะคะโปรแกรมพิกัด3ตัว นะ ก็โปรแกรมมันใช้งานง่ายนะคะสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกหวยนะคะเนาะก็เลือกสูตรที่เดินดีที่สุดนะคะอ่ะโอเคสำหรับท่านไหนที่สนใจโปรแกรมนะคะ @sign นะคะ251นะคะ NJMWC นะคะอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินไปก่อนนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะคะก็ได้เลขมาเนาะก็คือ456นะคะนะอ่ะประมาณนี้นะคะก็ถ้าเน้นเหรอ เน้นล่างละกันนะคะสำหรับงบน้อยเนี่ยเน้นล่างนะคะ งบน้อยเน้นล่างอ่ะเน้นล่าง นะ นะคะ ก็อาจจะ14ล่างนะคะประมาณนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะอ่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะโปรแกรมพิกัด3ตัวนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะใช้งานได้ตลอดชีพนะคะเนาะเป็นโปรแกรมเฉพาะทางนะประยุกต์ได้กับทุกหวยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ